ถ่ายรูปพี่เก็บไว้หน่อย
ครับ เราถ่ายไม่ถ่ายเอกสารเลย
แล้วก็กลับภาพหน้ากับหน้ากับหลัง
ครับ
ที่เหลือ
เอานะ น้อยจังครับ จับกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่ง เซ็นทรัล ทางชุดจับกลุ่มครับ พร้อมกับแล้วก็ ทีมงาน คนร้ายข้ามชาติของสภ.พัทยานะครับ ก็ร่วมวางอยู่ตรงนี้ครับ สองสัปดาห์แล้วเข้ามา ผมเข้ามาโฉบแล้วก็ได้ยอดไปก็คงกลับบ้าน
บัตรเครดิตครับ
กลุ่มได้ก็4 คน เจ้าของบ้านคนออสเตรเลียเจ้าของบ้านออสเตรเลีย แต่พวกที่มารูดที่เป็นชาวอินเดียต่างประเทศนี้จะต้องขอตรวจสอบอีก ย้อนหลัง
เรารับแจ้งนะครับว่าก็มีการใช้บัตรได้ดำเนินการงานร่วมกันนะครับในการสืบสวนจับกุมก็คือไปตรวจสอบเนี่ยก็พบนะฮะชาวเวลาเราใช้ รูดซื้อสินค้าเนี่ยครั้งเดียวใบเดียวก็พอแล้วใช่ไหมแต่นี้เขาใช้ใบเดียวรูดซื้อสินค้าหลายๆอย่างหลายรายการตามที่เห็นนะฮะ แล้วก็เรียกตรวจสอบดูเขาแบ่งหน้าที่กันทำอีกคนรูดอีกคนเก็บของอีกคนรูดอีกคนเก็บของเนี่ย
สอดส่องเป็นการป้องกันไปในตัวครับมีอะไรได้ประสานทาง
ชีพมีข้อสังเกตยังไงบ้าง
คือ ผมว่าน่าลักษณะการรูดเนี่ยมันน่าจะผิดปกติ
อะไร
เออบอกบ่ายสอง
ไม่อยากดูด้วย
จ่อยเอาอยู่จ่อยเอาอยู่จ่อยเอาอยู่
ไม่อยู่แล้ว
ไม่ส่ง